สวัสดีครับผมอยู่กับในช่อง คุณตาตาโมครับ
สวนนาตาโม้
สวนนาตาโม้ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเพาะกล้าพยุงใช่ไหม
พูด การเพาะกล้าพยุงครับผม
นะครับ เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาจาก Lazada นะครับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
จากเมล็ดพันธุ์ดี
ใช่ครับ
100 บาทได้ 300 เมล็ด
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เอาดินกบนะครับนะ
ดินกบนะครับ
1 เซนพองอกแล้วเราก็ถอน
1 เซน ใช่ครับ
แล้วก็ถอน
แล้วก็ถอนครับผม
ไปลงถุงดำ
ถอนมาลงถุงดำ
มาเราจะพาไปดูถุงดำที่เราถอนแล้ว
พ่อครับมาหนูถ่าย หนูขอหยิบเองได้ไหม
อ่ะ ไม่เดี๋ยวไปดู
ทำไม
เดี๋ยวไปถ่ายถุงดำให้ดูเนาะ เนี่ยเราเตรียมถุงดำไว้แล้ว
ไม่อยากถ่ายเองอ่ะพ่อ
เนี่ยนะครับนะ
ไม่อยากถ่ายเองอ่ะ มา ให้หนูถ่ายเอง
อยากถ่าย อยากถ่ายก็ถ่าย
นี่นะครับผม
ถ่ายให้เห็นด้วยดิดูหน้าจอด้วยดิ
เรียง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 ไปนู่นเลยครับ
ถ่ายช้าๆถ่ายช้าๆเดี๋ยวคนดูลายตา ถ่ายเดินไปนู่นด้วยนู่นเยอะแยะไปเลย แต่เตรียมไว้หลายนะมันเพราะมันมีทั้งพยุงแล้วก็ประดู่ป่า
ใช่ครับ นี่ก็ต้นของพ่อชิ้นที่ปลูกไว้เหมือนกัน
โอเค
ตรงนู้นอีก
โอเค
มีไก่ด้วยครับ
พอได้แล้ว ปิด
ไม่ใช่หนูถ่ายตรงนี้ไงที่พ่อเอาดอกไม้ตั้งไว้ตรงนี้อ่ะ
ปิดด้วย
โอเค
บอกทุกคนติดตามยัง
ติดตามนะครับผม